หากนึกถึงมหาเศรษฐีระดับโลก คงหนีไม่พ้นรายชื่อยอดนิยมจากนิตยสาร Forbes ที่จัดอันดับในแต่ละปี แต่ก็ยังมีเศรษฐีอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เปิดเผยสินทรัพย์ที่แน่นอนต่อสาธารณชน ด้วยเหตุผลหลายๆ อย่าง อาจจะเป็นเรื่องการตรวจสอบจากหลายๆ ฝ่าย การต่อต้านจากประชาชน ความปลอดภัยทางด้านการเมือง ความเสี่ยงต่อการยึดทรัพย์สิน และความขัดแย้งในสังคม ซึ่งบางคนครอบครองธุรกิจแทบจะหลายประเทศทั่วโลก บางคนก็มีเอี่ยวในธุรกิจผิดกฎหมายด้วย คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับ 4 เศรษฐีในมุมมืดที่ไม่อยากให้รู้ว่าเขารวย คิมจองอึน สินทรัพย์สุทธิที่คาดการณ์คือประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ ผู้นำประเทศเกาหลีเหนือยังไม่ทราบที่มาที่ไปของความมั่งคั่งนี้อย่างแน่ชัด แต่มีการคาดการณ์ว่าความมั่งคั่งนี้มาจากการทำธุรกรรมที่ไม่สุจริต เกาหลีใต้และสหรัฐได้ร่วมมือตรวจสอบกันอย่างละเอียด และค้นเจอว่าเขากระจายซ่อนสินทรัพย์ไปตามธนาคารต่างๆทั่วโลกกว่า 200 แห่ง เงินงบประมาณที่เกาหลีใต้จ่ายให้เป็นค่าแรงคนงาน และค่าธรรมเนียมให้กับนิคมอุตสาหกรรมร่วมแกซอง ประมาณ 70% นั้น ถูกเกาหลีเหนือยักย้ายถ่ายเทไปใช้สนับสนุนโครงการพัฒนาอาวุธ และซื้อของฟุ่มเฟือยให้กับนายคิมจองอึน การเปิดเผยของเกาหลีใต้ นับว่าเป็นการออกมายอมรับอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกด้วยว่า แรงงานชาวเกาหลีเหนือประมาณ 55,000 คน ที่นิคมอุตสาหกรรมแกซอง ได้รับค่าจ้างเพียง 160 ดอลลาร์ หรือประมาณ 5,600 บาทต่อเดือนเท่านั้น จากรายงานพบว่านายคิมจองอึน ผู้นำเกาหลีเหนือ ผู้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟู่ฟ้าคนนี้ ใช้เงินเพื่อซื้อของสนองความต้องการของตนเอง ซึ่งเป็นจำนวนประมาณ 716 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 21,400 ล้านบาท คิดเป็น 2 เท่าของรายจ่ายส่วนตัวของนายคิมจองอิลผู้เป็นบิดา เงินจำนวนมากนี้ถูกใช้ไปกับรถ Mercedes-Benz รุ่นไฮเอนด์นับ 10 คัน เปียโนราคาแพงเป็นจำนวนมาก เหล้าชั้นดีหนีภาษี โรงภาพยนตร์ส่วนตัว ซึ่งสามารถบรรจุผู้ชมได้มากกว่า 1,000 คน รวมทั้งลักลอบนำงาช้างจากแอฟริกา อย่างไรก็ตาม รายงานระบุว่าคิมจองอึนใช้งบประมาณแผ่นดินเพื่อสนองตัณหาตนเอง และใช้งบประมาณช่วยเหลือจากนานาชาติไปกับการบริหารประเทศ รวมทั้งในโครงการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ แต่ประชาชนจำนวนมากอดอยากปากแห้ง สำหรับการใช้จ่ายของเกาหลีเหนือนั้น แหล่งข่าวในวงการทูตระบุว่า เกาหลีเหนือนำเข้าอุปกรณ์สร้างห้องซาวน่า ซึ่งมาจากฟินแลนด์และเยอรมนี ซึ่งนายคิมจองอึนชอบดื่มและจัดงานเลี้ยงตลอดคืนเช่นเดียวกับบิดาของเขา ทั้งยังสั่งอุปกรณ์มาเพื่อขจัดอาการเมาค้าง และเหนื่อยล้าจากการสังสรรค์มาทั้งคืน ขณะที่ไวน์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ราคาแพง ก็ถูกสั่งนำเข้ามามากกว่าสมัยบิดาของเขาซะอีก แหล่งข่าววงในเผยอีกว่า เกาหลีเหนือนำเข้าอุปกรณ์ทำหิมะเทียม และกระเช้าลอยฟ้าสำหรับขึ้นไปที่ลานสกีส่วนตัว ใกล้กับเมืองวอนซานในจังหวัดกังวอน เกาหลีเหนือยังได้ชื่อว่าเป็นผู้นำเข้าสุนัขพันธุ์ชิสุมาจากจีนมาตั้งแต่สมัยบิดาของเขาแล้ว แต่พอถึงยุคของนายคิมจองอึนมีการนำเข้าสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดและสายพันธุ์อื่นๆจากฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์เป็นประจำทุกปี รวมถึงอุปกรณ์การเลี้ยงสุนัขสุดแพงแสนหรูอีกด้วย และบ่อยครั้งที่จะมีสัตวแพทย์จากฝรั่งเศสไปคอยตรวจสุขภาพของสุนัขเหล่านี้ โดยเสียค่าใช้จ่ายครั้งละประมาณ 10,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 300,000 บาท นอกจากสุนัขแล้ว นายคิมจองอึนยังเลี้ยงนกแก้วและแมวด้วย ซึ่งเงินที่จ่ายไปกับสิ่งเหล่านี้ สามารถนำไปซื้อข้าวได้ถึง 200,000 ตัน เพื่อนำไปเลี้ยงประชาชนที่หิวโหยได้อย่างสบาย นอกจากนี้เกาหลีเหนือยังนำเข้าสินค้าสุดหรูสำหรับเด็กทารก มูลค่า 150,000 ยูโร หรือประมาณ 7,500,000 บาท ซึ่งคาดว่าจะเป็นลูกของนายคิมจองอึน ในจำนวนนี้มีเครื่องปั๊มนมยี่ห้อเมเดล่าของสวิตเซอร์แลนด์ ที่ได้ชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลก มีราคาประมาณ 3 ล้านวอน และแม้แต่แปรงสีฟันสำหรับเด็กทารก ของเล่น เปล และอ่างอาบน้ำสำหรับเด็ก รวมถึงผลิตภัณฑ์ของแม่ลูกอ่อน ซึ่งทั้งหมดก็ยังนำเข้าจากต่างประเทศ ฮอสนี มูบารัก สินทรัพย์สุทธิที่คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 40-70 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ได้นำเสนอข่าวเจาะลึกพิเศษชิ้นหนึ่ง โดยอ้างหลักฐานของทนายอียิปต์หลายคนว่า บรรดาเครือญาติของนายฮอสนี มูบารัก ได้แอบยักย้ายถ่ายเทสินทรัพย์ มูลค่า 700,000 ล้านดอลลาร์ไปยังรูปแบบของเงินสด ทองคำ และสินทรัพย์อื่นๆ ซึ่งในจำนวนนี้รวมถึงทองคำหนัก 70 ตัน ที่ธนาคารกลางสหรัฐได้สั่งอายัดไว้ ซึ่งเรื่องนี้เท่ากับว่าเป็นการปล้นสมบัติของแผ่นดินมูลค่ามหาศาลที่สุดในโลก เมื่อเทียบกับ GDP ของอียิปต์ที่สูงแค่ 500,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้น นายมูบารักยืนกรานตลอดว่าไม่เคยมีบัญชีเงินฝากซ่อนในธนาคารต่างชาติ พร้อมกับย้ำว่าตัวเองมีเงินฝากในธนาคารอียิปต์เพียงแห่งเดียว ซึ่งยินดีให้อัยการตรวจสอบผ่านกระทรวงต่างประเทศอียิปต์ที่สามารถสอบถามไปยังประเทศที่ต้องสงสัยได้ ขณะเดียวกันทั้งสื่ออาหรับและนักวิชาการที่เชี่ยวชาญกิจการตะวันออกกลางต่างให้ข้อมูลคล้ายกันว่าสินทรัพย์ของอดีตครอบครัวหมายเลขหนึ่งแห่งอียิปต์อยู่ระหว่าง 40,000 ถึง 70,000 ล้านดอลลาร์ โดยนางอามาเนจามาน ศาสตราจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยพรินตัน ประเมินว่าครอบครัวของนายมูบารักมีสินทรัพย์ราวประมาณ 40,000 ถึง 70,000 ล้านดอลลาร์ ส่วนหนึ่งมาจากการลงทุนทางเศรษฐกิจ โดยอาศัยสายสัมพันธ์ใกล้ชิดในฐานะอดีตนายทหารใหญ่และผู้นำของรัฐบาล อีกส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการคอร์รัปชัน ในส่วนของลูกชาย2คนอาจมีสินทรัพย์เหยียบขั้นมหาเศรษฐีพันล้าน ส่วนนางซูซานผู้เป็นภรรยาอาจมีสินทรัพย์ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 150,000 ล้านบาท วลาดิเมียร์ ปูติน สินทรัพย์สุทธิที่คาดการณ์อยู่ที่ 200 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ รัสเซียเป็นดินแดนคอมมิวนิสต์ที่โลกภายนอกเข้าถึงยาก และยังอยู่ภายใต้ top boot ของประธานาธิบดีปูตินมาตั้งแต่ปี 2000 จึงไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าผู้นำหมีขาวจะร่ำรวยผิดปกติขนาดไหน ตัวเขาเองก็ไม่ใช่คนอวดรวย มีแพลมๆให้เห็นบ้างแค่ใส่นาฬิกาหรู ขี่เรือยอชต์ และเป็นเจ้าของ property แพงระยับหลายแห่ง ขนาดเสื้อผ้าแบรนด์เนมยังสั่งตัดป้ายทิ้งทุกตัว เพราะกลัวสื่อจับได้ว่าอู้ฟู่ เหตุผลที่ปูตินเรืองอำนาจได้นานนั้น เป็นประธานาธิบดีรัสเซียสมัยที่ 3 และชักใยอยู่เบื้องหลัง เพราะมีบารมีพอที่จะสร้างเสถียรภาพทางการเมืองได้ โดยตลอดเวลาที่บริหารประเทศ เศรษฐกิจรัสเซียเติบโตขึ้น 9 ปีต่อเนื่อง ความยากจนในประเทศก็ลดลงกว่า 50% ความสำเร็จนี้มาจากฝีมือบริหารเศรษฐกิจมหภาค และการปฏิรูปนโยบายการคลัง ผสานกับราคาน้ำมันที่สูง และการไหลบ่าเข้าของเงินทุนต่างประเทศ นอกจากปูตินจะถูกกล่าวขานในเรื่องความเหี้ยมเกรียม ควบคู่กับความทรหดบึกบึนในแบบชายชาตรี ความลับของผู้นำรัสเซียที่ชาวโลกสนใจใคร่รู้ ก็คือเขารวยอู้ฟู่ขนาดไหน นักการเงินชื่อดังของอเมริกา บิล โบรเดอร์ ซึ่งคร่ำหวอดการลงทุนในรัสเซียหลายทศวรรษ ประเมินว่าประธานาธิบดีรัสเซียมีสินทรัพย์ในครอบครองไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทิ้งห่างมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก เจฟ เบซอส ซึ่งมีความมั่งคั่งอยู่ที่ 125,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้พระราชวังเครมลินจะเป็นที่พำนักอย่างเป็นทางการของผู้นำรัสเซีย แต่ปูตินกลับใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในเซฟเฮาส์ไกลหูไกลตาผู้คน ในขณะที่ทางการเครมลินพยายามสร้างภาพให้เขาเป็นผู้นำที่สมถะ แต่คนรัสเซียค่อนประเทศรู้ดีว่า ปูตินแอบสร้างปราสาทลับหรูไว้หลายแห่ง โดยหนึ่งในนั้นเป็นปราสาทหลังใหญ่มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กว้างใหญ่ไพศาลขนาดจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ 3 ลำ ตกแต่งวิจิตรราวกับวัง คู่แค้นตลอดกาลของปูติน บอริส เนมซอฟ ผู้นำการเมืองฝ่ายค้าน เคยแฉว่าในขณะที่ประชาชนรัสเซียยังยากจนข้นแค้น ผู้นำรัสเซียกลับมีชีวิตที่หรูหราฟูฟ่า เป็นเจ้าของเครื่องบินถึง 58 ลำ โดยเครื่องบินอย่างน้อย 5 ลำ เป็นโมเดลรุ่นท็อปของโลก ราคาเฉียด100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ บรรจุผู้โดยสารได้ 168 คน ภายในตกแต่งอย่างหรูหราอลังการ โดยเฉพาะห้องน้ำ เสียค่าตกแต่งเป็นแสนดอลลาร์สหรัฐ เขายังครอบครองเรือยอชต์หรูอีก 4 ลำ โดยหนึ่งในนั้นเป็นของขวัญจากประธานสโมสรฟุตบอลเชลซี เป็นเรือยอชต์ความยาว 57 เมตร มูลค่า 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในยุคของปูติน มีการสั่งให้สร้างบ้านพักประธานาธิบดีใหม่ถึง 9 หลัง จากเดิมที่มีอยู่แล้วนับ 10 หลัง อดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเครมลิน สตานิสลาฟ เบลคอฟสกี้ อ้างว่าปูตินนั้นมีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซุกซ่อนอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์และลิกเทนสไตน์ นอกจากนี้เขายังถือหุ้น 37% ในบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ 2 แห่งของรัสเซีย และเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทเทรดเดอร์น้ำมันสวิส และสื่อใหญ่อย่างการเดียน เชื่อว่าปูตินนั้นมีนอมินีคอยถือหุ้นและสินทรัพย์แทน ไม่ต่างจากผู้นำระดับโลกจำนวนมาก และจากเอกสารลับปานามาที่รั่วไหล ไม่มีเส้นทางการเงินใดโยงใยไปถึงปูตินได้ แต่ความที่น่าแปลกใจก็คือ เพื่อนซี้รอบตัวของผู้นำรัสเซียคนนี้ มีทรัพย์สินในครอบครองคนละหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐมากมาย ครอบครัวรอธไชลด์ สินทรัพย์สุทธิที่คาดการณ์อยู่ที่ 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เป็นครอบครัวที่คิดค้นระบบธนาคารที่เราใช้มาถึงทุกวันนี้ ในอดีตครอบครัวนี้เคยเป็นผู้สนับสนุนสงครามและอุตสาหกรรมหลายอย่าง บุตรชายของตระกูลนี้ยังเคยใช้กลวิธีใต้โต๊ะหลอกทุบตลาดหุ้นอังกฤษให้พังลง ก่อนจะหาโอกาสซื้อสินทรัพย์ในราคาต่ำ ตระกูลรอธไชลด์เป็นตระกูลอภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก สืบเชื้อสายมาจากไมเออร์อัมเชลรอธไชลด์ชาวยิวที่อพยพไปยังเยอรมนี และได้เริ่มจัดตั้งธนาคารที่นั่น ในทศวรรษที่ 1760 ต่อมาเขาให้บุตรชายทั้ง 5 คน ช่วยบุกเบิกธนาคารของครอบครัวไปยังต่างประเทศ ซึ่งตั้งสาขาอยู่ใน 5 เมืองใหญ่ ได้แก่ลอนดอน ปารีส แฟรงก์เฟิร์ต เวียนนา และเนเปิลส์ ในศตวรรษที่ 19 ตระกูลรอธไชลด์กลายเป็นครอบครัวที่ถือครองทรัพย์สินมากที่สุดในโลก ในปัจจุบันธุรกิจของตระกูลนี้มีทั้งสถาบันการเงิน อสังหาริมทรัพย์ เหมือง พลังงาน ฟาร์มแบบผสม ทรัพย์สินของตระกูลรอธไชลด์มีมากมายมหาศาลเกินกว่าประเมินได้ ด้วยสินทรัพย์ที่มากมายมหาศาลเช่นนี้ทำให้เกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดมากมาย ว่าตระกูลนี้คือผู้บงการกระแสเงินและสถาบันการเงินต่างๆในโลก และบงการรัฐบาลต่างๆ ให้ทำสงครามหรือยุติสงครามระหว่างกัน ตระกูลรอธไชลด์เป็นผู้สนับสนุนเงินกู้แก่รัฐบาลอังกฤษในการทำสงครามกับฝรั่งเศสในช่วงสงครามนโปเลียน ซึ่งในปี 1815 เพียงปีเดียว ตระกูลนี้ให้เงินสนับสนุนเงินกู้ถึง 9.8 ล้านปอนด์เทียบกับทองคำ 70 ตัน ให้แก่ชาติพันธมิตรของอังกฤษเพื่อฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจจากสงคราม ตระกูลรอธไชลด์ให้เงินกู้แก่บราซิลจำนวน 500,000 เรอัลเพื่อไปจ่ายรัฐบาลโปรตุเกสและแลกกับเอกราช ตระกูลรอธไชลด์เป็นผู้สนับสนุนเงินกู้แก่รัฐบาลอังกฤษ ในการขุดคลองสุเอซที่อียิปต์จำนวน 4 ล้านปอนด์ และยังสนับสนุนเงินกู้แก่ญี่ปุ่นมูลค่า 11.5 ล้านปอนด์ในการทำสงครามกับรัสเซีย หลังจากมีส่วนในการปราบปรามนโปเลียน จักรพรรดิฟรันซ์ที่ 1 แห่งออสเตรีย ทรงแต่งตั้งตระกูลรอธไชลด์ให้เป็นขุนนางของออสเตรีย แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ภัยคุกคามจากนาซีทำให้ตระกูลรอธไชลด์สาขาออสเตรีย ซึ่งมีเชื้อสายยิวจำเป็นต้องหนีตายออกจากยุโรปไปยังสหรัฐอเมริกา ธนาคารและทรัพย์สินของพวกเขาในออสเตรียถูกยึด คฤหาสน์หลายหลังในเวียนนาถูกทำลาย ในปี 1999 รัฐบาลออสเตรียตกลงที่จะส่งมอบภาพจิตรกรรมราว 250 ชิ้น คืนแก่ตระกูลรอธไชลด์ซึ่งถูกยึดไปในสมัยสงคราม ในปี 2016 องค์กรไม่แสวงหากำไร Oxfam International ได้มีการประเมินว่า มูลค่าสินทรัพย์ที่ตระกูลรอธไชลด์ครอบครองอยู่นั้น มีมูลค่าประมาณ 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น 5 เท่าของทรัพย์สินของมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด 8 อันดับโลกมารวมกัน การแผ่ขยายอาณาจักรก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ซึ่งก็คืออเมริกา ซึ่งแท้จริงแล้วธนาคารกลางของสหรัฐมีสถานะเป็นเอกชน และมีตระกูลรอธไชลด์ถือหุ้นอยู่ในนั้น จึงมีสถานะในการควบคุมและออกแบบเศรษฐกิจทุนนิยมในอเมริกาตัวจริง ตระกูลนี้เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมรถไฟทั้งยุโรปและอเมริกา เหมืองแร่ทองคำและเพชร ธนาคารขนาดใหญ่ เช่น Goldman Sachs JP Morgan Citibank Barclays BNP UBS รวมถึงอุตสาหกรรมอาวุธ อุตสาหกรรมน้ำมัน อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมสื่อสารมวลชน และอีกมากมายนับไม่ถ้วน และทั้งหมดนี้คือเหล่าเศรษฐีที่ถูกตรวจสอบจากคนที่สงสัยโดยคร่าวๆ เพราะรู้สึกว่าพวกเขามีเงินมากมายจนแทบจะใช้ไม่หมด แต่ที่มาของเงินนั้นยังไม่สามารถหาที่มาได้ทั้งหมด และเงินที่หามาได้นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการทำลายเศรษฐกิจและการเมืองของหลายๆประเทศ ทำให้พวกเขาเลือกที่จะอยู่เงียบๆ ไม่อยากเป็นที่สนใจมากนัก เพราะมันอาจจะทำให้พวกเขามีคดีความ หรือสินทรัพย์ถูกยึดก็เป็นได้ หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ